โอเคครับ ตอนนี้ผม พบกับคนที่อยู่ในคลิปนะครับ คนที่ไปรับของเนี่ยแล้วคนหนึ่งท่านหนึ่งนะครับ เป็นคนที่นั่งอยู่ฝั่งซ้ายแถวหน้าสุดนะครับ ฝั่งซ้ายเสื้อสีชมพูนะครับก็ชื่อคุณภัยเพชรรัตน์นะครับ ก็เดี๋ยว มาฟังกันดูนะครับว่าเหตุการณ์วันนั้นนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวลองลองเล่าเหตุการณ์ดูครับว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างครับ
ไม่แบบเขาให้ผีไปไปนั่งนะซึ่งเขาเลี้ยงภาษา ภาษาเขาหนูแหละนะ ถึงกับเขาให้ตอบ คำถามแต่ใครตอบได้ก็เขาให้เบียร์ร้อยหนึ่ง
จำจำได้ไหมเขาถามมาได้ จำได้ไหมครับว่าถามอะไร
จะ พี่จำไม่ได้เนี่ย
อ่าแล้วแต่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 พี่ไม่ได้เป็นคนตอบใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่
ครับ โอเคแล้ว
เพื่อนก็ตอบได้เป็นแต่พี่ไม่ใช่ยกมือตอบละ
ครับ อ่าแล้วแล้วไอ้ที่เขายกมือนี่เขาเขาบอกว่าเพื่อที่เขายกมือให้เหรอให้ผู้ตามนี่คือเขาอธิบายว่าเพื่อ
เขาเขาให้ยกมือถึง ตามเขาที่เขาบอกมาแล้วนะภาษาเขานู่นแล้ว
อ่า
ถึงกาเล่นตามเขาขนาดแล้ว ใครเข้าภาษาเข้ากับเขาก็ได้ไม่เข้าก็ได้ก็หวาน
แล้ว อ่า แต่ก็คือเขาเขาบอกมาอันนี้อันนี้อันนี้เท่ากับข้าวอิสลามแล้วถ้าพูดปนี้เท่ากับข้าวอิสลามมาได้แบบนี้เขาเขาเขาได้พูดแบบนั้น
ไม่ไม่ไม่ เขาไม่แรง
ครับผม ผมจะใช้ระบบสองภาษานิดนึงครับ <laughs> ลืมนะครับ เอ่อ โอเคแล้วแต่ก็คือพี่ก็ไปรับของใช่ไหมครับ
นั่นแหละก็ว่าให้ไปนั่งฟังบอกที่เขามาแจกของไปนั่นแหละนะที่เขาได้ชื่อไปนะ
อ่าใช้ใช้เวลาประมาณนานเท่าไหร่ตั้งตั้งแต่เข้ามาจนเขากลับอะไรประมาณเนี้ยไปไปนั่งอยู่ประมาณเท่าไหร่
เขา เขาเขามาตีหนึ่งหรือตีสี่
อืม
นานนี่วันนั้นนะ
โอเคแต่ก็คือคือคือเราก็ไม่ได้เปลี่ยนศาสนาไม่ได้อะไรก็คือเป็นปกติก็คือเป็นคนพุทธใช่ไหม
อ่า ไม่ไม่ นั่นแหละ
แล้วตอนนี้ก็ยังเป็นพุทธอยู่
เป็นผู้
ก็โอเคก็คืออ่าคือตอนเนี้ยที่มันมันเป็นเป็นประเด็นที่คนสงสัยก็คือว่าอ่ามันมีข่าวว่าอ่ารับอิสลามมันทั้งหมู่บ้านเก้าสิบคนคนในคลิปเนี่ย อ่าไอ้ที่ชูมืออะไรเงี้ยเป็นสัญลักษณ์ว่าเข้ารับอิสลามแล้วอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ที่ผมมาวันนี้ก็คือก็มาถามคนในคลิปตรงๆเลยว่า อ่าตกลงข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็คืออ่าสรุปก็คือพี่ตัวพี่คนนึงเนี่ยแหละก็ก็ยังเป็นพุทธอยู่ปกติ
เป็นผู้
แล้วแล้วคนอื่นๆที่อยู่ในคลิปอ่าเราที่เรารู้จักเนี่ยก็ยังเป็นได้ได้เข้ามีใครรับอิสลามไหมที่อยู่ในคลิป
ไม่ไม่ไม่
ไม่มี
ไม่เคยข่าว
ตามเตโบมาเจกันเจก้าว คน
ถ้าจะโบเดี๋ยวเขามาแจกร้านนั่นแหละ
อ่า
อันแหละ
ก็คือมีคนที่มาแจกข้าวสารมีกลุ่มที่มาแจกข้าวสารเป็นมุสลิมแต่ชาวบ้านใน
เออก็เจเจหน้าวัดอะไรนะ
เตเตก็เตเตเตมาเก้าเก้าไม่ยันเตว่าก็มาเตก็ได้เมียแค่แกมา
บล็อกมันไปเดี๋ยวแล้ว บอกบล็อก
เออ
ก็ได้เมียอินเตอร์นะ
มันไปเดี๋ยวแล้ว
ฮะ บล็อกมันไปแล้วบล็อกเฟซไปแล้ว
เออก็ไม่หันทะเลกับเขาว่า
โอเค เดี๋ยวเราอาจจะไม่ต้องพาดพิงคนอื่นก็ได้นะ เดี๋ยวอาจจะ โดนเรื่องหมิ่นประมาทเรื่องอะไรก็ว่าไป แต่โอเค ตอนนี้ก็ข้อเท็จจริงนะครับ ตอนนี้ก็มาคุยกับคนในพื้นที่แล้วก็ ผมคิดว่าก็น่าจะเคลียร์ระดับหนึ่งแล้วนะครับว่า ข่าวที่ออกไปก็เป็น fake news นะครับ เป็นข้อมูลที่ไม่เป็นจริงนะครับ ก็มีผู้ช่วย วันก่อนผม ไลน์คุยกับผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ปราโมทไปรอบหนึ่งแล้วก็ยังก็จะมีมีคนกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่เชื่อนะครับ วันนี้ก็มาเลยมาพื้นที่จริงนะมาคุยกับผู้ช่วยนะครับ แล้วก็คุยกับพี่ภัยนะครับอ่าเป็นคนที่อยู่ในคลิปนะครับ เสื้อสีชมพูแถวหน้าสุดนะครับ ก็คิดว่าน่าจะช่วยให้สังคมกระจ่างขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ